สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ไพ่ เอฟ ซี ครับ วันนี้เดินทางนะครับมาหาครูบาวัดป่า นะครับมาหาครูบาตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับหกสามนะครับ หกสามตรงๆท่านผู้ชม นะครับ อ่ามื่อนี้เดินทางมากกันเลย นะครับ เอฟ ซี ว่ามาหาครูบาวัดป่าอีกในเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับผม มื่อนี้ก็เดินทางมาหาครูบาท่านผู้ชม มาให้ครูบาเน้นย้ำให้นะครับ งวดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่าเพื่อได้โชค อ่าก่อนสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ เข้ามาในนี่ท่านผู้ชมครับก็รู้สึกว่าร่มรื่นนะพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้หลาย นะครับเข้ามาแล้วก็สบายใจท่านผู้ชมอ่า เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ อาจจะพาเขาไปรับชมเขาไปฟังน้ำกัน นะครับครูบาให้ตั้งแต่เต้างวดแล้วครับผม มื้อนี้จะพามาถามว่าครูบาเพิ่นฝันย้ำฝันดีอีกบ่นะครับอ่าเอาจังเขาไปกราบนมัสการครูบาน้ำกันท่านผู้ชม อ่า กราบนมัสการครับครูบาครับ
เออ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุบุญกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำครูบานะครับผม
อืมเอา
สาธุนะครับผม ครับผม สาธุบุญเด้อนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม พาเดินทางทุกวันพี่น้องนะครับเดินทางกับแม่หมู นะครับเมื่อนี้ครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม มาหาครูบาเพิ่นตั้งแต่ตองวดครูบาฝันครูบาให้ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ นะครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้มาหาครูบาอีกแน่นะครับเพิ่นจะฝันดีฝันยำบองวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับหกสามตรงๆท่านผู้ชม อ่า นะครับหกสามตรงๆท่านผู้ชมครูบาวัดป่า นะครับครูบาให้ตั้งแต่ตองวดครับหกสามแปด นะครับหรือแปดหกสามครูบาวากลับเอาเด้อนะครับสองตัวกับหกสาม นะครับมาตัวร่องหกสามท่านผู้ชม เอานะครับผม ฝันดีบ่ครับหรือจังไดครับ
ฝันดีนะ
ฝันดีครับบ่ครับผม
อืมครูบาเว้าบ่เบิด
ครับ
เลขมันได้พร้อมกันตั้งแต่หกเก้าพูนเก้าหกนั่นล่ะ
อ่าไอ้ที่ฝันได้หกเก้านี่ฝันได้เป็นตัว
ได้เป็นโต
ครับให้เต้าที่ฝันให้เต้างวดให้ตัวใดก็ครับผม
แล้ว ดิหาซองนี่
ห้าสอง
เงินเหรียญหาไปบิณฑบาตเงินเหรียญหาสองเงินเหรียญหาเหรียญหนึ่งเงินเหรียญสองบาท
ครับ ครับ อืม ครูบาที่ว่าฝันตองวดท่านผู้ชมครูบาฝันว่าไปบิณฑบาตนะครับเห็นเงินเหรียญห้านะครับกับเหรียญสองบาท
แม่น
นะครับเห็นอย่างละเหรียญบ่ครับ
แม่นเหรียญสองบาทน่ะเขาก็เขียนเลขสองเป็นเด้เพราะว่าย้านมันปน
ครับเห็นเลขสองคุ ครับ
ย้านมันปนกับเงินเหรียญบาทเขาทอนยามเขาทอนน่ะนะเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
เขาก็เขียนไว้เอาดินจอเมจิกเขียนเป็นเลขสองน่ะงามกว่าเก่า
หาสองนี่ครูบาให้ตั้งแต่ต่องวดพี่น้องนะครับออกปุ๊บอีกมือหนึ่งบ่าวเถามาหาครูบาครูบาก็ให้เลยครูบาว่าฝันต่องวดได้หาสอง
อืม
นะครับมาอีกรอบหนึ่งครูบาว่าฝันได้เป็นตัว
แม่น
ฝันว่าไอ้
หน้าห้องบอก
อ่าโยมหน้าท่านผู้ชมน้องแม่บ่ครับ
แม่น
น้องแม่
แล้วก็ในคืนเดียวกันน่ะแต่ครูบาอักเว้น
ครับ
มันได้สองคู่
ไอ้ที่เพิ่นห้องบอกนี่เก้าหก
อาเก้าเก้าหก
ที่ครูบาให้บ่าวเถามารอบมารอบมารอบที่สอง
แม่น
ครับ
แล้วครูบาน่ะเอาเว้นทับเพราะว่ามามาอีกมันจั่งบ่มีเลขให้ครูบาปกติมันได้สองคู่เดะ
ได้สองคู่
ได้เป็นตัวก็เลยเลยเสื่อง
ครับผม ให้แค่คู่เดียว
เสื่องเว้น
ค่ะ
อ่าเสื่องเสื่องเว้น
อ่า คือว่าจากไหนคือว่าเพิ่นห้องบอกสองเอ่อสองคู่มีตัวใดครับผม
อันอันตัวนั้นน่ะบ่เขาเขาย่างไปเป็นแถวแม่นบ่
ครับ
เขาไปเขาเขาขึ้นไปเทิงภู
ครับ
เขาคือจะไปเฮ็ดหยังบุนี่เลาก็เลยร้องบอก
ครับ
ก็เลยย่างนำเขาเจ้าไป
ครับ
ไปเห็นเลขขึ้นอยู่เทิงปลายภู
ครับ
เป็นแสงขึ้นลงปลายภูน่ะเลข
ครับ
ครูบาเลยบ่เว้าตัวนี้มันคัก
ครับผมอืม
เลยเสื่องเว้น
เสียงไว้ก่อน
แม่น
อ่า
<laughs> มันได้พร้อมตัวนี้ล่ะ
ได้พร้อมเก้าหกนี่
แม่น
คือว่าฝันนี่ฝันในเห็นโยมอ่าโยมหน้าน้องแม่
แม่น
อ่า
เขาเจ้าย่างไปอั่น
เพิ่น ย่างไปเป็นแถว
เป็นเป็นเป็นชีพราหมณ์นะ
ครับผม
ชีพราหมณ์น่ะย่างย่างไปแถวงามงามใส่ชุดขาวเต็มเลยเพิ่นขึ้นไปเทิงภูพู้น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยร้องบอกแตกแถวเดะแตกแถวมาร้องบอก
ครับผม อืม
เก้าหกเด้อว่าซั้น
โอ้
บัดนี้มันฝันในคืนเดียวกันล่ะแต่ครูบาบ่เว้าสุด
น้องแม่
เออ
ที่ว่าผีนามาห้องบอกท่านผู้ชมแต่ว่าฝันให้ขึ้นเดียวกัน
อา ก็เลย เออคืนเดียวกันล่ะหากบ่เว้าก็เลยย่างไปย่างไปนำเขาเจ้าเขาเจ้าไปไสนะ
ครับ อืม ครับ
ย่างนำก้นเขาเจ้าไปเบิ่งมันเป็นเป็นภูขึ้นตะเว็นขึ้น
ครับ
ตะเว็นขึ้นมันเป็นแสงสะท้อนขึ้นมาเห็นเลข
ครับ
นวลอุบหุบอยู่
โอ้
เลขน่ะ
ป๊าดจั่งใดจั่งว่านอนอุหุบค่ะ
อืม
จักแหล้ว
ครับ
มันคือจั่งตะเว็นมันเป็นภูมันเป็นภูคือวิวทิวทัศน์นี่แหม
ครับ
เป็นวิวมันเป็นภูแล้วก็ปลายภูตะเว็นมันสิมันสิตะเว็นสิขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นแสงคือตะเว็นน่ะมันหั้กนวลอุบหุบขึ้นนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วเห็นเป็นตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
เห็นเป็นนวลอุบหุบอยู่เอ็ดเพิงเซิ้งงามงาม
ครับ
แปดศูนย์
โอ
แป้ดศูนย์
แม่น
อืม
เลยบ่เว้าเล่าให้แต่ฟังแต่เราบ่ลงคลิป
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะว่า
ตากันเลยจะให้แปดศูนย์อีกตัวหนึ่ง
แม่น
ครับผมมาหารอบรอบที่แล้วท่านผู้ชมนะครับที่ฝันว่าผีผีนามาบอก เอฟ ซี ก็ว่าอยู่นะครับจะว่าเป็นศูนย์เก้าหกบ่ว่าสัน เอฟ ซี เพิ่นว่า
แต่มันบ่ได้
นะครับ
บ่ได้สามตัวเดะ
บ่ได้สามตัว
มันได้
อ่าได้แต่เก้าหกบาทนี้ก็ ในความฝันนี่คือไปไปเห็นตัวเลข
แม่นเขาเจ้าย่างไปนั่น <coughs> ย่างไปเป็นแถวงามงามอันนี้มันสิเป็นย่างคือจั่งคือย่างไปภู
ครับ ครับ
คือจั่งในฝันน่ะเพิ่นว่ามันสิแจ้งแล้ว
จ้ะ
ครับ
มันสิแจ้งแล้วตะเว็นขึ้นแล้ว
ครับ
บัดนี้ตะเว็นเพิ่นขึ้นมันใส่ปลายภูแล้วมันบ่เห็นดวงตะเว็นเด้แสงมันขึ้นก่อน
ค่ะ
แสงตะเว็นมันโลดทางขึ้นงามงามนวลอุฮบอยู่มันเห็นเป็นเลขอยู่หั่นเห็นเป็นเลข
ครับ ครับ
แปดศูนย์นวลอุฮบอยู่นวล
แปดศูนย์
นวลนวล
โอ้
วงกลมเลย
วงกลมอีกบ่ครับผม
โอ้
โอ้ย ตัวนี้เลย
งวดงวดนี้บ่มีสามตัวบ่ได้สามตัวมาครับผม
มันบ่ได้คันสิเอาได้ข้อยเอาสี่สี่แปดศูนย์
ครับ
เขียนเลยสามตัว
คือคือเอาสี่แปดศูนย์ครับผม
นี่เอาโลดเพราะว่าครูบาซื้อลอตเตอรี่ไปสี่แปดศูนย์อยู่ฝันดี
ครับ ครับ อืม โอ้สี่แปดศูนย์คู่บาวาท่านผู้ชม
วงกลมเลยแปดศูนย์นะ
อ่า สี่แปดศูนย์เอา
ขีดเลยจ้า
อ่า
ขีดให้แน่หาสองนี่ก็มักอยู่เด้
ห้าสองกับมักกิติครับผม
แม่นแต่เน้นสองคู่ล่ะเก้าหกกับแปดศูนย์
อ่า อ่า เก้าหกกับแปดศูนย์
เน้นแปดศูนย์น่ะตัวเดียวโคโล
เอา
คักตัวนี้
คักเล่นมาครับผม
เพราะว่า ครูบาบ่เรามันได้สองในคืนเดียวมันได้สองคู่ล่ะแต่ก็เลยเอาเอาเอาอันนี้ไปเล่า
อ่า ครับ ครับ
วันนี้เลยมาสั่งลอตเตอรี่มาแล้วก็ได้ลอตเตอรี่มา
ครับ
บ่ได้ตัวนี้นะ
แต่ว่าเออมาหาครู่บารอบที่แล้วท่านผู้ชมครู่บาฝันว่าผีโยมผีโยมนา นะครับมาห้องบอกเก้าหกนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ นะผู้เพิ่นเสียชีวิตจะบ่เป็นศูนย์บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าครู่บาเพิ่นว่าฝันได้แค่สองตัวคือเก้าหก นะครับเพิ่นห้องบอกเก้าหกนะครับในความฝันนี่ครู่บาว่า บ่ได้บอกบ่ได้เล่าให้หมดท่านผู้ชม นะครับรอเก็บไว้
เจ็บเว้น
อ่าครู่บาว่าในความฝันนี่ อ่าฝันต่อคือว่าเพิ่นย่างไปเป็นแถว อ่าบาดไปเห็นตัวเลขเป็นแสงขึ้น
แม่นมันตะเวนน่ะนะเออภูน่ะตะเวนมันขึ้นไปภูเห็นเคยเห็นตะเวนขึ้นตะเวนตกมันมีภูกั้นแต่ตะเวนมันขึ้น
เทิงผู้ป่ะครับ ครับ ครับ
ทั้งภูในความรู้สึกนะ
จ้ะ
ครับ
แสงตะเวนขึ้นเอ้าสิแจ้งแล้วบ่หรือจังหรือมันค่ำหรือมันแจ้ง
ครับ
บ่รู้จักว่ามันค่ำหรือมันแจ้ง แต่รู้ว่าแต่ตะเวนน่ะสิขึ้น
ครับ
อืม
แต่มันบ่เห็นตะเวน มันเห็นเป็น แสงอุนวลอุหุบเป็นภูอยู่ตีนภูเลยงามงาม
ครับ
มันเป็นแสงนวลอุหุบ จ้างามเลขแปดศูนย์งามเนี่ยเอฟเขาเบิ่งอยู่
เห็นเห็นเป็นตัวเลขแปดศูนย์เลย
แม่น
ครับ
มันสิเป็นบนหรือเป็นล่างบ่จัก
เห็นอยู่บนผู้เลย
แม่นนั่ง เขาเจ้าสิไปไสอะนะ
ครับ
คือย่างเป็นแถวงามงามแม่ชีน่ะแม่ชีพราหมณ์
ในความฝัน อืม
ก็เลย น้าเพิ่นเอิ้นบอกแล้วก็เลยย่างไปนำก้นเพิ่น
อ่า
ย่างไป
ในความฝันน่ะหน้าห้องบอกกวนเก้าหก
แม่น เฮาเฮาเว้าแต่ส่ำนี้ซื่อๆเว้นแต่คลิปสอง
ครับ
หนังยังมีภาคสองเนาะ
<laughs> เออเลยบ่ได้บอกหมด
แม่น
อ่า
บ่รู้จักว่าซุมเจ้าสิมาอีกอยู่ <laughs> <laughs> แม่นบ่ล่ะ
เออ ครูบาว่าท่านได้บอกหมดท่านผู้ชม
เออมันได้แต่พุ่นล่ะ
นะครูบาว่าเดี๋ยวเบาเถาก็มาอีกว่าซั่นครูบาว่า
บัดนี้ ฟังเด้อ
ครับ
ครูบาซื้อตัวนี้เว้นน่ะซื้อปัง
ลอตลอตเตอรี่วะครับ
เออๆอัน เอาเอาตัวนี้เว้น
เอาลอตเตอรี่ไว้
แล้วบัดนี้ตกแลงมาเอาเว้นแล้วก็ฝัน
ครับ
ฝันว่าอั่นไป หนทางมันเป็นมันมันเป็นหนทางแต่มันมีท่อแม่นบ่
ครับ
ท่อที่เขาสอดหนทางเอาน้ำน้ำมันไหลผ่านอั่นหนทาง
ครับ
อยู่อยู่อยู่ท่อปากท่อมันจะมีน้ำหงอยู่
ครับ
ไปเห็นปลาตะเพียน
อืม
คือคือปลาตะเพียนมันตัวยาวคือปลาอั่นปลาอิปลาปลาอันนั้นน่ะ ครูบาก็เลยอุ้มเอา
ครับ
อุ้มเอาแบบติดมองอยู่บัดนี้ เกล็ดมันเหลินเบิดมัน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 ถูกมองเขาหลุดมองเขามาโอ๊ยไปยังไปเฮ็ดมันอยู่น้อ มันติดมองมองมันหลุดจากมองเขามามองยังคาคออยู่ แต่หั้นอั่น <laughs> มองยังคาหัวอยู่นี่แล้วบัดนี้มันก็มาเสี่ยงอีกเพราะว่ามีเวลาเสี่ยงก็มาเสี่ยงว่าไปสวดมนต์
ครับ
ไปสวดศพ สวดคนศพ เพิ่นเสียชีวิตน่ะนอนในในตะแคร่จนอืด
อืม
น้ำเหลืองย้อยปกๆลง เหม็นว่าซั่น
ครับ
ไปนั่งสวดอยู่ใกล้ๆน่ะ ได้อั่นเอาผ้าอัดดังสวด
ครับ
จนสะเดิดตื่นฮ้ายฝันจั่งซี้เฮ้ยมันเข้าบ่ตายแล้วบ่เขาว่า
เอา ครับเน้นคักๆคือแปดศูนย์กับเก้าหกนี่บ่ครับผม
แม่นๆๆ
เอาสามคู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ห้าสองนี่คู่บาให้ตั้งแต่ตองวดครับหลังออกหนึ่งวันนะครับมาหาคู่บาคู่บาฝันก็ให้ตองวดเลยหาสอง นะครับแต่ว่าความฝันคู่บานี่ถ้าเขาเขาตั้งแต่ตองวดที่พี่น้องคือหกสามนะ นะครับหาสอง นะครับคู่บาก็มาฝันอีกนะครับผีอ่าผีหน้านะครับห้องบอกเก้าหก นะครับในความฝันคู่บาบ่ได้เล่าให้หมดท่านผู้ชมเพราะว่าในความฝันนี่เพิ่นเดินไปก็ไปเห็นอ่า ตัวเลขท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขเลขแปดศูนย์ นะครับสามตัวสี่แปดศูนย์คู่บาวานะครับ เน้นให้สองคู่ท่านผู้ชมเก้าหกกับแปดศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อเก้าหกกับแปดศูนย์ อ่าห้าสองนะครับผม อ่าเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมถาห้ามักนะครับผมสามตัวสี่แปดศูนย์ อ่า เอาหาได้โชคได้มานำนะครับผมงวดที่ผ่านมาหกสามตรงๆ อืมครูบาวัดป่าท่านผู้ชม อ่า
เป็นหยังคือเอาสีใส่เมสซี่
อ๋อเมซี่
มันมีแต่แม่ยิงนะในฝันมันยาม
ครับก็เลยเอาซีแสงหนา
แม่น
ครับเอาสามตัวพี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับบอมาเข้ากับเบิงซื้อๆได้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณครู่บาวัดป่าท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่าน นะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ